สวัสดีค่ะ
จะไปไหนต่อดี
ไปแล้วจะไปไหนกันดี
จะกลับบ้านหรือว่า
ไปทางไหนดีนะ
ไปต่อ
คิดคิดคิด
ไปหาถ่าย
จะไปไหนดี
นะ
ไปทางไหนดี
ยังไงดี
กลับบ้านหรือไปต่อ
ไปต่อได้ไหม
ไปต่อไหวไหม
คิดไม่ตก คิดไม่ตกทำยังไงดี
ไปไหนดีจะไปต่อหรือจะกลับบ้าน
ไปไหนดีจ๊ะ จะไปต่อหรือจะไปไหนกันดี
สู้ๆนะกลับบ้านเราไหม สู้ๆ
จะไปไหนต่อดี จะกลับบ้านหรือจะไปต่อ จะกลับบ้านหรือจะไปต่อดีนะ ไปไหนต่อดี
เดินกลับดีไหม
ความหวังอยู่ข้างหน้าโน่น รออะไร ไปได้แล้ว
เดินต่อไปเดินต่อไปถึงจุดหมายปลายทาง ลงไปหา พุ่งชนพุ่งชน
หยุด
ไม่หยุดเราต้องไม่หยุด ต้องพุ่งชน 120ไม่ต้องเบรก 120เข้าโค้งไม่ต้องเบรก ตรงไปเลยนะคะ120เข้าโค้งไม่ต้องเบรกนะคะ ทางข้างหน้าทางระยะยาว สู้ต่อรออะไร สู้ ต่อนะคะ จะได้
120โค้งนี้ต้องเบรก โอเคไป ไปด้วยกัน ไป งวดยังไม่หมด งวดยังไม่หมดแต่จะพุ่ง120นะคะโค้งไม่ต้องหลบเบรกนะ งวดยังต่องวดยังไม่จบนะแต่จะไปทั้งคนทั้งรถไหมนี่ จะบึ่งทั้งคนทั้งรถไหมทางข้างหน้า มองเห็นไม่ดี เหยียบ120แล้ว จุดหมายปลายทาง บ้า คุณจะแซงทางก็ได้ก็มา เราจะพาพุ่งชน พุ่งชน ความสำเร็จนะพุ่งชนความสำเร็จตรงไปตรงไปตรงไป ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเลยโค้งนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทาง จะสิ้นสุดในการเดินทาง โอเค สิ้นสุดกับการเดินทางเลยโค้งนี้เท่านั้น เราต้องผ่านโค้งนี้ต้องได้กัน โอ้ย พูดไปพูดมาก็ ง่วง ล้มลุกคลุกคลานเท่าไร แต่เตือนไว้สอนใจตัวเอง แม้ เห็นโลกมาแล้วครึ่ง ดวงตา จะล้มลุกคลุกคลานเท่าไร โอเคค่ะทุกคนนะครับพุ่งชนพุ่งชนจุดหมายปลายทางนะ ไปต่อรออะไร